Light cannot exist without dark.
เอาละครับ เจอกัน แรงแน่ สวัสดีครับไบรท์ครับไบรท์ นะบายบายครับ
We mend errors for our future.
แรงครับเราเราแรงครับเรามีไบรท์ ฆ่าอย่างเดียวครับงานนี้ฆ่าอย่างเดียว บัตเตอร์ไฟ เอาให้ขี้แตก เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดู
ทำไมอ่ะไปมาทำไมอ่ะ
ไม่เหลือ ไม่เหลือไม่เหลือ
ไม่ไหวอ่ะ ไม่ตายแน่เลย ไม่ไหวแน่
ตายแน่ตาย
ตาย
วิดีโออัดใช่ป่ะวิดีโออัดใช่ป่ะ
อัดอยู่ค่ะ
อ่าเจอกันนะครับกูจะ
ตุยเยวาซาเบ้
กูจะฆ่าบัตเตอร์ไฟก่อนเลยฮะเริ่มแรกวิ่งฆ่าบัตเตอร์ไฟ
ครูป้อครูป้อโชว์เกมหน่อยค่ะ โชว์เกมหน่อยโชว์เกมหน่อยค่ะ
เออโชว์เกมนะฮะ
หนึ่งสองสามโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาแล้วครับ มาแล้วฮะ นะครับ อัดก่อนเลยครับไม่เจอครับ ไม่เจอครับเจอมีน่าครับเจอมีน่าเจอมีน่ามีน่า
ถอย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 
มีน่ามีน่ามีน่า อืมสับสับให้ดูหน่อยโอเคเนี่ยพอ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 ใจเย็นพอพอ พอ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  พอเราสามคนอย่าไปแกล้งเขามากเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเสียใจ เดี๋ยวเขาเสียใจเดี๋ยวเขาเสียใจ เฮ้ยปั๊บฟ้าหืม
ตุยเยวาซาเบ้
หมดครับ หมดครับ หมดครับหมดครับ หมดครับเราเยอะกว่าครับเราเน้นความเยอะครับได้เปรียบครับ
ไม่ได้โกงค่ะ
เราไม่ได้โกงครับแต่เราเยอะกว่าครับ เราไม่โกงเลยครับแต่เราเยอะกว่า
เอาอีกแล้วอ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวบัสบัสอยากได้เหรอจ๊ะ
อย่ามายุ่งกับฉัน
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูก่อน
มีหน้าถอย
เวละเวละ